อย่า 하늘이 엄마 여기 같이 와. 김하늘 이리 와. 네. 예.
엄마.
예.
나나나.
หนาวยังคะ
엄마.
ขึ้นบ้านยัง No ยังไม่ขึ้นเหรอโอ้ยไม่จับนะ เอะเอะนะ no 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 들어와요 들어와 잡아지 마. 음. 나와 나와 나와. 조심 너 미끄러요. ฮานึงลีอยากกินน้ำแข็งนะ <laughs> อยากกินน้ำแข็ง <laughs> อยากกินน้ำแข็งไม่กินนะลูก สกปรก หนาวหรือยัง ไปเราขึ้นบ้านวะ <laughs> จับ จับหน่อย จับมือ ว้ายเย็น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  เย็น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  ฮาเนดี
세뱃동.
โอ้เซเบตง
세뱃동.
안녕 감사합니다ก่อนยังอยู่อืม
어, 오케이.
감사합니다 เอามือไว้ที่ไหนคะ เอามือไว้ที่ไหนคะเออครับ 감사합니다 อีกรอบนึง 감사합니다 โอเค
차, 차. 미끄러져, 미끄러져.
미끄러 이리 와 이리 와.
아유, 양말 신으시지.
양말 없어, 씨.
เดี๋ยวเดี๋ยว
어, 하늘 조심 조심. 어, 기다려 기다려.
<laughs> ป๊าป๊า.